เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Pumpkin Panic นะครับผมเป็นเกมมาปลูกผักนะฮะน่ารักน่ารักนะครับผมเดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปเพ เฮ้ยที่ตัวเราเหรอ เฮ้ยกาพูดได้ อะไรอ่ะ ให้ทำฟาร์มเหรอ อ๋อ drop ของมาให้ปลูก โอเค เอาไปปลูกใช่ไหมเนี้ย ได้เลยเฮ้ย อ่า เฮ้ยแล้วแขนเราอยู่ไหนอ๋อแขนเราอยู่ในผ้าคลุมนะฮะ โอ้ดูภาพเกมโคตรสวย นี่ครับมีที่ตัดไม้ครับตรงนี้แล้วก็ข้างล่างนี่น่าจะเป็นแปลง นี่ล็อกอยู่ เราต้องปลูกแปลงนี่สิเด้อ โอเค อ่า หว่านเมล็ด แน่นอน เหมือนจะสอนเล่น อ๋อ อ๋อเรียกไฟ อ่าเพื่อเรียกไฟเก็บไฟ มีใช้ไฟด้วยเอาละ แต่ตอนเนี้ยขุดดินยังไงอ๋ออ้าวขุดแล้วเหรอ อ๋อโอเค กดตัว F อ่ากี่ต้นวะเนี่ย อ๋อคือขุด ขุดแบบขุดพร้อมปลูกอะ <laughs> ขุดพร้อมปลูกเลยแล้วเราก็ไปตักน้ำสินะ ฮะ เข้าบ้านเหรอ ชิปเพื่อวิ่ง อะไรอะ อุ้ย อะไรอะ ตัวอะไร อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ <gasps> ตายเลยเหรอเดี๋ยวนะตายแล้วเริ่มใหม่ปะเนี่ย ดีทาย โอ้โหตายแล้วเริ่มใหม่ เอาแล้วไง ตายเริ่มใหม่ โอเคเรากลับไปปลูกผักนะฮะปลูกผักเสร็จเราจะวิ่งเข้าบ้านเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้โอเคปลูกผัก เปิบเปิบเปิบ อ๋อสเปกบาร์ไว้รดน้ำ โอเค เอาละ เรียบร้อย จากนั้น ตัว อาร์ เรียกไฟขึ้นมานี่ไงโตแล้ว อะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา ยังยังไม่มา รถต่อไป คือคือเป็นรถทีโตทีเลยเหรอโอ้โหโคตรดีไม่ต้องรอเวลา แต่เมื่อกี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ผมกลัวมันจะออกมาอีกอะ ไม่มาแล้วมั้ง รถไปก่อนแล้วกัน นี่เราเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยน้ำออกมาจากตัว อ๋ออัปเกรดนะฮะ ให้อัปเกรดอุปกรณ์น้ำหมดเราต้องไปเติมน้ำก่อน จึ๊บ เรียบร้อยเติมแล้วใช่ไหม จึ๊บ ปึ๊บ เติม ปึ๊บอ่ะเติมน้ำละ โอเคลดต่อเก็บ เก็บ เก็บ เก็บแล้วก็ขุดต่อขุดขุดต่อขุดต่อขุดต่อขุด เก็บแล้วก็ วาง อีกสองต้น วางวาง วางโอเคจากนั้นเราก็ปลูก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 ไปรดน้ำรดน้ำรดน้ำอ่าเรียบร้อยโอเคนะเจ้ากาฉันเข้าใจละขอบ ขอบใจนายมากเลยนะที่อยู่ฉันน่ะ แต่เมื่อกี้มันตัวอะไรก็ไม่รู้ มันจะมาตอนไหนแล้วเนี่ยมันต้องออกมาแบบว่าออกมาแบบให้เราแบบว่าไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ย ผมว่า เอาละ รถรถ รถ เอาหมดแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไง ก็คือให้หลอดสีฟ้ามันเต็มโห เฮ้ย เดี๋ยวมาเหรอ มาเหรอ มาเหรอ <gasps> ไป วิ่งดิครับ เพลงมางี้ โอ้โหเดินใกล้ประตูไม่ได้มันเปิด อุ้ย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  อะไรอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ามาพังบ้านนะเว้ยผมมีซื้อชุดด้วย เอาเรื่อง โอ้มีแบบว่าซื้อชุดแต่เราต้องใช้เหรียญไอ้สีลุงๆอ่ะไม่รู้ว่ามาหาจากไหนนะครับ นี่อัปเกรดได้นี่ตามขั้น ไปยังอ่ะ คือไปแล้วใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยมีอะไรอัพแล้วอ๋อนี่ไงกระเป่งครับอัพกระเป่งแล้วก็อัพรองเท้า รองเท้าเลยจะเพิ่ม speed ใช่ไหมโอเควิ่งไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ละวิ่งก่อนแล้วกันอัพวิ่งไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดมันมาเราสับเข้าบ้านอย่างเดียวนี่ครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำเก็บได้ปะเฮ้ยเก็บได้เอาละ ขอน้ำก่อนแล้วกัน ตอนนี้ เรามีหิวข้าวแน่เลยหลอดเหลืองอ่ะน่าจะเป็นหลอดข้าวเรา ลดลดลดน้ำลดน้ำคืนแรกยังคงไม่เท่าไหร่มั้ง อันนี้ปลูกโอเค ลด อ่าโอเคครับ ลดต่อลดต่อเก็บเก็บ เก็บ เก็บเก็บ อ่านี้ลดน้ำ ก็ปลูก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  ลด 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 ลดไม่มีเรือเลยโอเคลดอย่างเดียว มุกอะไรเนี่ย เอาละ ผมลุ้นว่ามันจะออกมาตอนไหน แต่มันคงยังไม่ออกมาละเฮ้อ เหมือนแบบว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงอะไรเงี้ยป่ะตัวเมื่อกี้ ผมว่าใช่ป่ะ เออ เอาละ มาตอนอย่างนี้เกมจะได้ตื่นเต้น เติมน้ำรอเลยจังหวะนี้ ปึ๊บเอาละเติมให้เต็ม จัดมาให้เต็มถัง เอาละไป รถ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 เรือเรือรถรถ โอเค จากนั้นก็ รอ นี่ไงโตละโตละโตละ เติมน้ำเติมน้ำต่อ ปึ๊บ เราต้องอัพไปเรื่อยๆแน่เลย เอาละเหลืออีกหลายแปลงเลยเรายัง เรายังไม่เปิดเลยเหลืออีกหลายแปลงเลย เก็บ ปลูกปลูกปลูก เฮ้ยแต่ตานี้มันเงียบ มันเงียบมากยังไม่โผล่มาเลย เก็บเก็บ เก็บเก็บ อ๋อแสดงว่ามันให้เราเล่นอ่า ขอบคุณมากที่ให้เล่น จะไม่มีตัวมาวิ่งใส่ตอนนี้ เอาละแปลงเราเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วอะ ปึ๊บ ดื้อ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  เราไม่มีเพื่อนบ้านเลยอะ เหมือนเราติดเกาะอยู่คนเดียวที่นี่เหงาๆนะครับ ระแวงมันจะมา อ่าเรียบร้อยถ้าเราปลูกผักไปเรื่อยเราก็ได้เรื่อยๆนะ เออแล้วก็ปลูกปลูกไปเรื่อยๆ แล้วอาหารเราจะกินอะไรต้องซื้อใช่ไหม ผมว่าเราต้องซื้อ เอาละ มันไม่มีแปลงรถ มีนี่ไหมสปริงเกอร์ รดน้ำอ่ะ แต่ผมว่าลองแวะไปดูข้างในดีกว่าเผื่อจะมี ที่รดน้ำ เฮ้ยโอ้โห มาพอดีเลยเพลงมาเพลงมาถึงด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 ึง ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ไม่เห็นไม่เห็น นอนไม่ได้ด้วย ไหนไหนไหนอ้าว มาแล้วมาแล้ว โอ้ดูดิ ทำไมเสียงเพลง เสียงเพลงนึกว่ารถอะไรมา ไปแล้ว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  ขอดูหน่อยแล้วกันว่าอัพอะไรได้บ้างละตอนนี้ มี อัพเปลี่ยนเหรอได้คอยเพิ่มขึ้นเฮ้ย ตกใจ นึกว่ามันพังบ้านเข้ามาแล้วบ้านเราพังได้ป่าวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคีย์เอาไว้ไขอ่าอันนั้นนะ ออย น้ำมันเหรอ โอ้โหเพลงอย่างหลอนเลย อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าเก็บเมล็ด อ่าอะไรเดีย ผมว่า กระเป่งน้ำ ก่อนเลย รดน้ำ เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไร คือ เอาแล้วมืดแล้วด้วยเอา อะไรอ่ะ คืออุ้ยเอา ตาย เริ่มใหม่อีกแล้ว